สวัสดีค่ะ วันนี้จอยก็มี Toyota Altis นะคะ ตัว G นะคะ 1.8G นะคะปี 2012 นะคะ คันนี้โดยรอบนะคะ สภาพสมบูรณ์เนาะ สภาพสมบูรณ์มากสีนะคะ เก็บริ้วรอยให้เรียบร้อยนะคะ น็อต ไม่ขยับนะคะน็อตเดิมทั้งคันนะคะ ซอกประตูก็เดิมนะคะ ยางใหม่นะคะ ปี 2024 นะคะ ได้ยางใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็ดูสภาพนะคะ ได้เครื่อง 1.8 เนาะ ดูภายในนะคะ ภายในก็คันนี้จะไม่200,000นะคะ โดยเฉลี่ยก็ปี 2012 โดยเฉลี่ยก็ไม่ปีละ 20,000 นะคะ ถือว่าไม่เยอะนะคะ ก็ดูสภาพภายในนะคะ ถือว่ายังสมบูรณ์แบบนะคะ ขับดีด้วยนะคะ ช่วงล่างแน่นนะคะ ท่านใดหาอยู่ก็สอบถามมาได้เลยนะคะ ไปดูบ้านเขียวด้านหน้าได้เลยนะคะ ดูน็อตนะคะ อันนี้ถ่ายให้ดูทุกจุดนะคะ นี่หน้า ห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องเนาะ ซุ้มโช้คนะคะ เม็ดอาร์ตยังเดิมนะคะ ดูนะคะน็อต ถ่ายซูมให้ดูเลยนะคะ มีถาดรองด้วย ถาดรองของเนาะ ด้านล่างก็จะมี ยางอะไหล่นะคะ แล้วก็เล่มพร้อมค่ะ ขอบคุณนะคะ